ตอนนี้เราก็อยู่ใน map กระโดดดราม่าอีกแล้ว ซึ่งเป็น map กระโดด tower ดราม่าที่ก็ยังดังอยู่นะ แล้วก็มีคนเข้ามาเล่นเยอะอยู่ แต่คราวนี้เนี่ยก็ได้ปลอมตัวเป็นเบคอน แต่ว่าออกจะแนวเป็นเบคอนแบบแต่งตัวติด glam นิดนึง มาดูกันว่าเขายังมีการแกล้งกันอยู่ไหมนะ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยอยากให้พี่นิวเนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับ map นี้อีก แล้วคราวนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าพี่นิวเนี่ยได้ทำการซื้อแอดมินใน map นี้ มันก็ยังมีหลายคำสั่งนะทุกคนที่ยังไม่ได้ใช้คำสั่งแรกมาเดี๋ยวคราวนี้ก็จะลองหายตัวก่อนละกันนะนี่เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ใครเห็นตอนที่เราแบบกำลังบินอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้คำสั่งบินด้วยมา ตอนนี้พี่นิวก็ใช้คำสั่งนะ เหมือนกับว่าล่องหนล่องหนเหมือนเดิม มาดูกันว่าโอ้ก็ยังมีการแบบมายืนกันตรงนี้เหรอเนี่ยเพราะว่าก็ไม่ได้เข้ามาในแบบนี้หลายวันแล้ว ก็ยังมีการแบบมายืนแกล้งกันตรงนี้อีกเหรอหรือยังไง อยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงสองคนนี้ได้แกล้งไหมไม่แกล้งไม่แกล้ง แต่ว่าฝั่งนู้นคือแบบว่าไม่กล้าโดดมาเหรออุ๊ยแต่ว่าคนที่แกล้งคือ อย่าบอกนะว่าคนที่แกล้งคือแอดมินเนี่ยแอดมินเนี่ยโอ้โหแอดมินคือแบบแต่งตัวได้เฟี้ยวมากอะสรุปว่าคนไทยเหรอเนี่ยปรากฏว่าคนไทยนะ คนที่แบบเป็นแอดมินที่ติดปีกผีเสื้อนี่คือคนไทยนะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าเป็นแอดมินที่ค่อนข้างที่จะแกล้งเขาหรือเปล่า บอกเลยว่าแต่งตัวได้ fierce มาก fierce จริง โอ้โห แต่ถ้าให้ดูเนี่ยก็ยังมีการแกล้งกันอยู่นะทุกคนนะ ก็ยังมีการแกล้งกันอยู่ แล้วนายคนนี้อะไรเนี่ยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าใครโอ้ สมน้ำหน้าใครอะแต่รู้สึกว่านายเสื้อขาวเนี่ยนายเสื้อขาวเนี่ยคือแกล้งคนนะ เดี๋ยวจะดูนะว่าเขาแกล้งคนอีกไหมอ่ะเดี๋ยวดูกันเห็นไหมเห็นไหมเขาแกล้งคนนะทุกคนนะเขาแกล้งคน ยังไม่หยุดเอาล่วง <laughs> ล่วงลงไปเองซะแล้วโอ้โห เรายังไม่ทันจัดการเลย แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ย้ายเซิร์ฟนะ พอมาเซิร์ฟนี้ยังอ้าวล่วงลงไปเองซะงั้นเซิร์ฟนี้แกล้งกันไหมมาดูกันนะเซิร์ฟนี้อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะท่าทางของนายที่ใส่ชุดทอมแอนเจอรี่แปลกๆนะคนที่แบบว่าใส่ชุดทอมแอนเจอรี่เนี่ยเขาเป็นแอดมินด้วยนะแต่ว่าก็ดูเกรียนมากเลย เป็นการเกรียนที่แบบว่าแกล้งผู้เล่นด้วยนะหลังๆเราเข้ามาทำไมแอดมินเริ่มเกรียนคนนะเฮ้ยแอดมินเจอแอดมินหน่อยเป็นไงมาดูกันนะทุกคน แอดมินเจอแอดมินแอดมินเจอแอดมิน <laughs> นะด้วยความที่เขาเป็นแอดมินที่ค่อนข้างเกรียนนะเป็นแอดมินที่ค่อนข้างเกรียน แล้วนายคนนี้ก็บอกว่าใครระเบิดผมอ่ะ <laughs> ก็นายเกรียนน่ะนายเป็นแอดมินนะยังไปแกล้งคนอีกเหรอเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวล่องหนอยู่นะ ก็เลยแบบว่าไม่เห็นนั่นเองแต่เขาก็ยังเกรียนอยู่ทุกคนนะเขาก็ยังเกรียนอยู่นะเห็นไหมเนี่ยคือเหมือนว่าจะมีคนกระโดดมาเนี่ยทำไมแอดมินต้องเป็นคนแบบนี้ด้วยเนี่ยมาดูกันว่าเขาจะเกรียนอีกไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาเป็นคนแบบว่าทำลายสะพานข้ามเดี๋ยวดูตอนที่แบบว่าคนกำลังมานะดูนะว่าเขาจะแกล้งคนอีกไหมอ้าวยังไม่เลิกยังไม่เลิกนี่ทอมมี่ยังไม่เลิกทอมมี่ทอมมี่โอ้โหทอมมี่ทำไมนายช่างเป็นแอดมินที่เกรียนขนาดนี้ ก็จะเห็นว่าทอมมี่เราคือแบบว่าเกรียนไม่เลิกเลยนะทอมมี่เนี่ยเห็นไหมแบบว่ากลายเป็นว่าแอดมินแบบมาแกล้งกันเองซะงั้นน่ะนะทำไมทำอย่างนั้นล่ะทอมมี่มันไม่โอเคนะทอมมี่ มันไม่โอเคนะเฮ้ยเป็นแอดมินเนี่ยจ่ายเงินก็ต้องแพงยังจะมาแกล้งคนอีกเป็นแอดมินนี่คือต้องปกป้องผู้เล่นนะเฮ้ยเป็นแอดมินจะมาแกล้งผู้เล่นได้ไงแล้วตอนนี้ทอมมี่ก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าทอมมี่ยังอยู่ในเซิร์ฟนะเป็นผู้ดูแลทำไมแบบว่ามารังแกผู้เล่นเนี่ยเฮ้ยก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ยังไงมีคนแกล้งกันไหมหลังจากที่ทอมอ้าว <laughs> คนนี้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้แล้วเด็กคนนี้เนี่ยพี่นิวก็จะใช้คำสั่งให้แบบว่าควันขึ้นนะควันขึ้นตรงตัวของคนที่แบบว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะเหมือนกับว่าเธอกำลังยืนตีกับเพื่อนอยู่นะนี่เพราะว่าเธอเนี่ยไปแกล้งผู้ชายหมวกดำนั่นเองนะแต่ว่าแกล้งไม่สำเร็จก็เลยกลายเป็นว่ายืนเถียงกันอ่ะเดี๋ยวลองแบบว่าเสกควันเข้าไปนะเสกควันเข้าไปแล้วเสกควันเข้าไปแล้ว <laughs> โดนควันแล้วโดนควันแล้วโดนควันแล้วตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวของเธอเนี่ยมีควันนะนี่กระโดดไปด้วยแล้วก็มีควันไปด้วย อ้าวปรากฏว่าเธอ reset ตัวเองนะด้วยความที่เธอเห็นว่าตัวเธอมีควันนั่นเองเธออุ้ยตกใจ <laughs> ดูดิทอมมี่แบบทอมมี่เกรียนเกินอ่ะทอมมี่โอ้ทอมมี่ทำไมเกรียนแบบนี้ล่ะทอมมี่หันหลังมาเจอทอมมี่ตกใจหมดมาดูกันต่อว่ายังมีการแกล้งกันอยู่ไหมในเซิร์ฟนี้นี่แล้วเราก็มีพระมาเล่นด้วยนะนี่มีพระมาเล่นด้วย <laughs> โอ้เอาพระตกลงไปแล้วพระตกลงไปพระโดนแกล้งหรือเปล่าเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าคนที่แต่งเป็นเบคอนเนี่ยเบคอนที่ไม่ใส่กางเกงคนนี้นะรู้สึกว่าจะแบบว่าเกรียนมากนะแล้วก็เถียงผู้ชายหมวกดำด้วยคนที่เป็นเบคอนคนนี้ชอบแกล้งคนมากเลยเมื่อกี้พี่นิวเห็นอยู่แล้วมีการแบบไปเถียงกับคนนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคนนี้เนี่ยพี่นิวจะทำให้คนนี้เบคอนคนนี้นะเดินช้าๆเหมือนกับว่าเดินช้ามากๆอะไรเงี้ยแบบว่าทำให้เขาแบบ slow slow เดินช้าๆอะไรอย่างงี้นะมาอันนี้คือแบบว่าใช้คำสั่งกับเขาเลยนะมาดูกันว่าเขาจะเดินช้าไหมตอนนี้เขาก็เดินแล้วเดินช้าไหมคิดว่าช้าอยู่นะ <laughs> เห็นว่าเขาเดินช้าเนี่ยเดินดูช้าๆเห็นไหมทุกคนเนี่ยเดินดูเหมือนลื่นๆนะช้าๆ <laughs> คนนี้ก็บอกว่าใครทำให้เรา slow เนี่ยนายเบคอนคนนี้พิมพ์มาว่าใครทำให้เรา slow แต่ว่านายเบคอนคนนี้เขาก็ไม่ reset ตัวเองนะเขาก็ยังเดิน slow slow อยู่แบบนี้รู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีการแกล้งกันแล้วเพราะว่านายเบคอนคนนี้ได้กลายเป็นคนเดิน slow หรือว่าเดินช้าไปแล้ว <laughs> เบคอนคนนี้ก็เลยไม่ไปแกล้งใครเลยรู้สึกว่าเราเจอผู้แกล้งรายใหม่แล้วผู้แกล้งรายใหม่คือนายคนที่ใส่หมวกส้มคนนี้เขาเป็นผู้แกล้งรายใหม่โอ้โหแล้วก็แบบแกล้งเพื่อนเก่งซะด้วยเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีคำสั่งอะไรบ้างที่น่าสนใจโอ้คำสั่ง damage ทุกคนคำสั่ง damage หรือว่าเป็นคำสั่งทำให้เลือดลดนั่นเองนะเพราะเห็นว่านายหมวกส้มนั่นคือแบบแกล้งเพื่อนนะนั่นไงนายหมวกส้มอ่ะโอ้กระโดดขึ้นมาเก่งด้วยนี่เขาเล่นไต่ wall hop เก่งซะด้วยทุกคนเห็นไหมนายหมวกส้มอ่ะเนี่ยนายหมวกส้มคือแบบว่าโอ้โหไต่กำแพงเก่งซะด้วยแต่ว่าก็แกล้งเพื่อนเก่งเหมือนกันดูสิเห็นสิโอ้ร่วงเอ้ยยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ยังไม่ร่วงยังไม่ร่วงยังไม่ร่วงอีกโอ้โหเก่งเกินเก่งเกินบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แอดมินนะแต่ว่าเขาแบบว่าไต่กำแพงเก่งมากแต่ว่าตอนนี้เขาร่วงไปแล้วโอ้โถเดี๋ยวมาดูกันว่านายหมวกส้มคนเมื่อกี้นี้จะขึ้นมาใหม่หรือเปล่ารู้สึกว่านายหมวกส้มคนนั้นที่ไต่กำแพงเก่งๆอ่ะเขาไปแล้วนะน่าจะไปแล้วทุกคนโอ้ยังไม่ไปยังไม่ไปนี่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ นี่ยังอยู่เลย มาดูกันว่าเขาจะแกล้งเพื่อนอีกไหมนี่ เห็นไหมว่าเขาไต่กำแพงเก่งมากเห็นไหมแบบว่ากระโดดเก่งอะแต่ว่าเขาเนี่ยใช้ความเก่งของเขาในการแกล้งคนหรือเปล่ามาดูกันนะ ยังไงมาดูกันก็ยังใช้ความเก่งในการแกล้งคนอยู่ โอเค เดี๋ยวลองใช้คำสั่งเลือดลดเขาละกันเนาะคือตอนนี้พี่นิวใช้คำสั่งเลือดลดเขาแล้วนะ เห็นไหมว่าเขาเลือดลดมาแค่1ขีดนะ เลือดลดมาแค่1ขีด แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่หยุดนายจะเลือดลดหลายขีดนะเพื่อน มาดูกันว่าเขาหยุดหรือเปล่านะ นี่เมื่อกี้พี่นิวบอกว่าให้เขาหยุดนะเขาก็บอกว่าโอเค เห็นไหมเขาพิมพ์ว่าโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะหยุดแกล้งเพื่อนไหม รู้สึกว่าเขาก็เหมือนจะหยุดนะ แต่ว่าคนที่แกล้งคนใหม่นั่นก็คือ ผู้หญิงเบคอนคนอ้าวไม่หยุดเฮ้ยไม่หยุด <laughs> ไม่หยุด โอ้ไม่หยุดซะด้วยร่วงลงไปซะแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเขาร่วงลงไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะปรากฏตัวนะ เราจะไม่ล่องหนแล้ว แต่ว่าเราจะปรากฏตัวเป็นเบคอนแบบนี้ใช่ไหม แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าจะมีการแกล้งกันไหม ตอนนี้พี่นิวก็ย้ายเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็กำลังส่องอยู่ว่าฝั่งนู้นใครแกล้งนะ มาดูกันนะ คนตัวเขียวนั่นคือกระโดดแกล้งเขาอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวนะ งั้นเรากระโดดไปดีกว่า อุ้ยอุ้ยเสื้อเขียว เสื้อเขียวแกล้ง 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 เมื่อกี้เห็นแล้ว เสื้อเขียวแกล้ง โอเคลาก่อน <laughs> แล้วเราก็ได้เห็นว่าใครเป็นคนแกล้ง ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้บอมเสื้อเขียวไปแล้ว มาดูกันซิว่าจะมีใครแกล้งกันอีกไหม ก็ยังแกล้งกันอยู่นะ ขนาดแอดมินอยู่ตรงนี้ <laughs> ขนาดแอดมินลอยไปลอยมาตรงนี้ก็ยังแกล้งกันอยู่ มาดูกันนะทุกคน มาดูกัน มาดูกัน <laughs> นี่เลยก็จะเห็นว่าพี่นิวก็ได้ทำการแช่แข็งทุกคนไปเลย แกล้งกันดีนัก <laughs> นี่ไอ้ฝั่งนี้แกล้งเขาดีนักนี่เลย ก็เลยทำการแบบว่าน็อกไปเลยนะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาแต่ละคนตอนที่โดน <laughs> จะสังเกตว่าหน้าตาแต่ละคนตอนโดนน็อกน้ำแข็งเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห <laughs> โอเค พอแล้ว <laughs> แล้วนายคนที่แกล้งเขาเมื่อกี้นี้ที่โดนน็อกก็ร่วงลงไป เดี๋ยวคราวนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีคำสั่งอะไรแปลกๆ คำสั่งแบบว่าให้เป็นหนอนเหรอ ให้เป็นหนอนมันก็ดูธรรมดาไป ให้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ให้เป็นแบบว่าให้เป็นหน้าจิบี้ โอ้โห หน้าจิบี้มันก็จะน่ารักเกินไง ให้เป็นผีเหรอ เป็น ghost อ๋อ เป็น ghost ก็ตัวใสๆแบบนี้ ว่าจะให้ตัวเป็นสีทอง อุ้ย ตัวเป็นสีทองก็เลิศอยู่นะทุกคน แต่รู้สึกว่าหลังๆนี่คือเริ่มมีแอดมินนะ แอดมินเริ่มแกล้งคนแทนซะงั้นนะส่วนคนนี้อะไรเนี่ย คนไทยแน่นอนเนี่ยร้องเพลงแบบนี้ กุหลาบเลอเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บหัวใจเซเว <laughs> คนไทยแน่นอนนะร้องเพลงกุหลาบเลอเด้อเนี่ย คนไทยแน่นอน แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวใช้คำสั่งให้ทุกคนในนี้กลายเป็น ghost นะ นี่ทุกคนก็จะกลายเป็น ghost <laughs> ต่อให้เราตุย แต่ว่าหน้าเกเรของเราก็ยังชัดเหมือนเดิม รู้สึกว่าทุกคนนี่ดีใจมากนะ กับการที่ได้กลายเป็น ghost นะ เราหน้าเดียวกันเลยอะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ให้ทุกคนแบบว่าไม่เป็น ghost แล้วไม่เป็น ghost แล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนเป็นหนอนแทนแล้วกันนะ ให้ทุกคนเป็นหนอนแทน <laughs> เดี๋ยวคือมันเป็นหนอนที่แบบ นะ <laughs> คนนี้บอกว่าใครทำอะไรเนี่ยทำไมทุเรศจังเลย I'm so sorry I'm so sorry นะ คือ แล้วตอนนี้เราก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกลับสู่หน้าเดิมนะ ไม่เป็นหัวหนอนแล้วนะ โอเค ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว เอาล่ะทุกคนก็พอพี่นิวเนี่ยได้กลับมาเล่นในแมปนี้อีกรอบนึงเนี่ยก็ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยแอดมินเนี่ยเริ่มแกล้งคนซะงั้นนะ รู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดแอดมินแกล้งคนบ่อยๆเนี่ย ถ้าเกิดมีคนไปรายงานเจ้าของแมปเนี่ย ก็อาจจะโดนแบนได้นะ เพราะว่าใช้อำนาจในการเป็นแอดมินในการแกล้งคน รู้สึกว่าในแมปนี้ก็ยังมีคนเข้ามาเล่นกันเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดอยากให้พี่นิวทำคลิปในแมปนี้อีกก็คอมเมนต์บอกได้ละกันนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอัปเดตอะไรขึ้นมาอีกไหม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า นี่ก่อนจะไปนะ คนนี้นะ คนที่แบบว่ามีน้ำแข็งใสนี่นะ แกล้งเพื่อนนะ แต่ว่าเธอก็ไปซะแล้ว มันรู้ว่าตัวเองจะโดน <laughs> มันรู้ว่าตัวเองจะโดนแอดมินนะ ไปซะแล้ว
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.